สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายน 2563 อยู่เรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาดูเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของฟุตบอลต่างประเทศอย่างที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ฮาล์ฟไทม์แล้วนะว่าวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเอ็นโกโล
อืม
ก็องเต้
ครับ
ครับ
นะครับมิดฟิลด์ของเชลซีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่ามีโอกาสจะย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้
ผม
อืมอืม
โดยมีหลายๆสโมสรเนี่ยให้ความสนใจโดยเฉพาะนะครับ2ยักษ์ใหญ่ของลาลิก้าสเปน
ครับ
นั่นก็คือบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดวันนี้เว็บไซต์ tribuna.com ต้องบอกก่อนว่าเป็นเว็บไซต์ที่เขาทำการรวบรวมข่าวสารนะเกี่ยวกับทุกๆสโมสรเลยนะครับก็เอารวบรวมมาแต่ว่าเขามีการทำบทวิเคราะห์ตัวนี้ขึ้นมานะเกี่ยวกับหลังจากนี้ทิศทางของกองเต้จะเป็นยังไงบ้างนะ
อืม ครับ
อืม
โอกาสการย้ายทีมมากน้อยขนาดไหนวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลย
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นไปดู detail ของตัวข่าวก่อนดีกว่านะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากเว็บไซต์ 90 มิลนะครับบอกว่าเชลซีไม่ปิดโอกาสที่จะขายเอ็นโกโล กองเต้ในซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าซินดินซีดานอยากได้ตัว ตอนเป็น 90 มิลผมก็ยังรู้สึกว่าเฉยๆนะเพราะ 90 มิลไม่ได้เด่นเรื่องของการรายงานข่าวเองอยู่แล้ว
ครับ
เด่นเรื่องของการทำสกู๊ปอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเลกิฟสื่อของฝรั่งเศสก็รายงานทิศทางเดียวกันบอกว่าเชลซีพร้อมขายเอ็นโกโล กองเต้ในราคา 70 ล้านยูโร เท่านั้นไม่พอครับมุนโดเดปอร์ติโบนะครับสื่อฝั่งบาร์ซ่าบอกด้วยว่ามองเอ็นโกโล กองเต้เป็นตัวเลือกที่สนใจแล้วในเมื่อเชลซีก็อยากได้ฟิลิเป้คูตินโญ่บาร์ซ่าก็มองกองเต้เป็น option ถ้างั้นมาแลกกันไหม
นะครับไหนจะสื่อของฝั่งมาดริดอย่างอาร์สหรือมาก้าก็เคยมีเขียนเชื่อมโยงถึงกองเต้เหมือนกัน
เขียนว่าเป็นหนึ่งในข่ายที่เล็งไว้
ใช่นะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเชลซีจะขายจริงๆเนี่ย
ครับ
รับรองได้เลยว่ามีหลายทีมที่พร้อมจะเอากองเต้ไปร่วมงานด้วย
แต่คำถามคือจะอยากขายจริงไหมจะอยู่ต่อหรือจะไปอันนี้เดี๋ยวมาคุยกัน
นะครับมาดู detail ต่างๆที่ทริบูน่าเขาไล่เลียงในบทวิเคราะห์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไล่กันทีหัวข้อไปเลยนะครับทีละประเด็นมาดูข้อมูลของเอ็นโกโล
อืม
กองเต้กันก่อนนะครับปัจจุบันนี้อายุ 29 ปี สัญญากับเชลซีเนี่ยยังมีอีก 3 ปีนะ
เดี๋ยวอีกเยอะพอสมควร
ถึงปี 2023 เว็บไซต์
ครับ
Transfer Market นะครับที่เป็นเว็บไซต์รวบรวมเกี่ยวกับพวกเรื่องราวตลาดซื้อขายนักเตะนะก็บอกว่าราคาประเมินค่าตัวปัจจุบันเนี่ยเหลือ 72 ล้านปอนด์
เขาบอกว่าถ้าเป็นปีที่แล้ว 90 ล้านปอนด์
ลดลงมานะ 18 ล้านปอนด์ทีนี้นะครับปัญหาจากไวรัสโควิด -19 ที่มันกระทบกับวงการลูกหนังตลาดซื้อขายเนี่ยโดนเหมือนกันเลกิฟเขาชี้ให้เห็นว่าพอสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยค่าตัวอาจจะลดลงมาอีกนะจาก 72 ล้านที่ Transfer Market ประเมินไว้เนี่ยอาจจะเหลือ 61 ล้านปอนด์
อันนี้คือหลักเงินหลักปอนด์นะครับถ้าเป็นเงินยูโรก็จะมากกว่านี้อีกนิดนึง
ครับ ใช่นะทีนี้อ่ะเรามาดูนะครับไล่เรียงกันเลยถึงหลักเหตุและผลนะว่ากองเต้เนี่ย อาจจะย้ายทีมหรือเชลซีเนี่ยอาจจะมีมุมที่ตัดสินใจขายนักเตะออกไปหรือเปล่านะครับข้อแรกเลยหากต้องการทำกำไรนะแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้ได้อะไรกลับคืนมาได้เนี่ยบทวิเคราะห์บอกว่าควรจะต้องรีบขายในซัมเมอร์นี้แหละเพราะว่านักเตะเนี่ย29 ปีหน้าแตะหลักเลข 3 แล้ว
นะครับกองเต้เข้าสู่วัย 29 ปีเพิ่งวันเกิดไปไม่นานนะครับสัญญาเหลืออีก 3 ปีเขาบอกว่าถ้าเชลซีมองในมุมของการที่ถ้าจะขายออกไปแล้วทำกำไรได้สูงสุดเท่าที่จะทำได้บางทีก็อาจจะต้องเป็นซัมเมอร์นี้เพราะว่าถ้ารอผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่งตอนนั้นกองเต้จะอายุ 30 ปีสัญญาก็จะเหลือแค่ 2 ปีถ้าไปรอขายตอนนั้นมันก็อาจจะทำให้ค่าตัวลดฮวบ
ครับ
คือ
ไปจากเก่าอีก
ผมเอาคิดเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันอ่ะเอาแบบมันไม่รู้จะถูกไม่ถูกนะ แต่ซีซั่นละ10 ล้านได้ผมว่าลดไปอ่ะ อย่างเช่นสมมุติตอนเนี้ยถ้าขายตอนนี้ได้สัก70ล้าน ถ้าไม่ขายซัมเมอร์หน้า60ไม่ขายอีกซัมเมอร์หน้าเหลือ50แล้วถ้าไม่ขายอีกแล้วสมมุติถ้าไม่ต่อสัญญาเสียฟรี
เสียฟรี
ครับ
เชลซีต้องพิจารณาตรงจุดนี้แล้ว
ถ้ามันสบโอกาสและถ้าคุณคิดว่าคุณจะมองธุรกิจเป็นเรื่องแรก ขายตอนนี้ก็ดูเหมาะสมถ้าขายนะ
เราดูถึงเหตุผลที่มีโอกาสย้ายก่อนนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวไปดูเหตุผลที่ไม่น่าจะย้าย
ใช่นะครับเอาให้มันขัดแย้งกันนะทีนี้ภาพรวมเนี่ยเรื่องของฟอร์มการเล่นทีบูน่าบอกเราก็มองข้ามตรงจุดนี้ไม่ได้เพราะว่าในช่วง
ครับ
18 เดือนหรือว่าปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ฟอร์มของกองเต้ตามบทวิเคราะห์เขาบอกว่ามันก็เริ่ม ตกลงไปเหมือนกันรวมไปถึงหลังๆเนี่ยเริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วย
จริงๆในยุคของมอริซิโอ ซารียังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ว่าในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดเจ็บเยอะครับเจ็บมาตั้งแต่ช่วง pre-season
อืม
แลมพาร์ดบอกว่าสาเหตุที่เจ็บหลักๆเนี่ยมาจากการที่เขากรำศึกหนักมาเยอะเกินไป
ครับ
นะครับแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยโคลดมากิเลเล่ ตำนานทีมชาติฝรั่งเศสที่เป็นรุ่นพี่ของกองเต้เนี่ยทั้งกับสโมสรแล้วก็ทีมชาติเลยมาเกเรเล่ก็เคยออกมาเตือนแล้วว่าสไตล์แบบกองเต้อาจจะ
อืม
down ไวนะเพราะว่าคุณใช้แรงเยอะมากเลย
อืม ครับ
คุณเทพในบทบาทนี้แต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะขาลงไวกว่าคนอื่น
ใช่เห็น
ถ้าดูจากสไตล์
อืม
ภาพ
การเล่นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือก็ต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่ยุคซารี่และสานต่อมาจนถึงยุคของแฟรงค์ลัมพาร์ดกองเต้ไม่ได้เล่นบทบาทที่ถนัดนะ
อืม
กองเต้ปกติทุกพวกเราเห็นภาพเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
ครับ
กับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยยืนอยู่ลึกสุดเลย
ถูกต้อง
คนมองว่ากองเต้กับฝรั่งเศสคือกองกลางตัวรับที่ดีสุดในโลกเลย
หรือตอนที่ถ้าเป็นยุคแรกยุคของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ย
อืม
อันนั้นเทพเลยยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
ครับ
อืม
ใช่แต่ว่าตั้งแต่ซารี่จนถึงแลมพาร์ดบทบาทของเขาเปลี่ยนไปเพราะว่าคนที่ยืนลึกสุดเนี่ยเป็นจอร์จินโญ่เป็นตัวคุมจังหวะเกมจากแนวลึกแล้ว
อืม
ครับ
ขยับกองเต้ไปเป็น box to box คอยวิ่ง pressing จากแดนบน
อืมครับเรื่องของตำแหน่งการเล่นเนี่ยมันเคยมีคนที่เปิด
อ่า
topic นี้มาแล้วเหมือนกันนะ
อือฮึ
ตอนสมัยที่สลับบทบาทกันระหว่างกองเต้กับจอร์จินโญ่
ตั้งแต่แรกๆแล้วตอน
ใช่ตอนนั้นมีคนเถียงกันพอสมควรเราเคยเอาเรื่องนั้นอะมาพูดคุยกันแล้วด้วย
อ่า
ครับน่าจะจำกันได้
ใช่ใช่ ผมจำได้ซึ่งมันมองได้สองมุมจริงๆมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะว่าเฮ้ยแต่เขาเล่นเป็น
อืม
box to box อ่ะมันก็ได้ประโยชน์อีกแบบหนึ่งแล้วก็
อืม
เราก็เคยพูดกันว่า ทำไมต้องทำอย่างนั้นก็เพราะว่าทางด้านจอร์จินโญ่เด่นในเรื่องของการคุมจังหวะมากกว่า
ครับ
อืม
แล้วถ้าจะให้กองเต้เล่นในระบบที่ต้องใช้กลาง3ตัวก็ต้องเอากองเต้ขยับไปเล่นเป็นตัวที่ใช้พละกำลังขับเคลื่อนเอา
อืมอืม
คือผมต้องบอกแบบนี้แล้วกันว่า ซีซั่นก่อนพิมพ์เขียวของมาริซิโอซารีที่เขาใช้ตั้งแต่ตอนคุมนาโปลีอ่ะก็คือมีจอร์จินโญ่เป็นคุมจังหวะอย่างนี้แหละแล้วก็มีอันลันเป็น box to box แล้วก็ตัวทำเกมอีกคนหนึ่งเป็นพวกมาเร็กฮัมซิกเอยปีโอเตอร์ซิลินสกี้ลักษณะแบบนี้แล้วเขาก็เอาแบบนี้มาใช้กับเชลซีเป๊ะๆเปลี่ยนแค่จากอันลันเป็นกองเต้
อืม อืม อ่าเขามีสูตรแบบนี้ไง ใช่
แล้วก็ตำแหน่งของมาเร็กฮัมซิกก็เปลี่ยนเป็นพวกรอสบัคลีย์บ้างมาเตโอโควาซิชบ้าง
อืม อืม
คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า
แลมพาร์ดล่ะ
มันควรจะเป็นแค่ยุคซารี่หรือเปล่า
อ่า
แต่ทำไมพอแลมพาร์ดมาคุมอ่ะ
ยังคงใช้แบบนั้นอีก
แลมพาร์ดก็ยังเอาจอร์จินโญ่เล่นเป็นตัวลึกสุดอยู่ดีและก็ยังใช้กองเต้เล่นเป็น
อื ม
box to box เหมือนกับในยุคซารี่อยู่ดี
อืม
ผมมองว่า ตัวโค้ช ก็เหมือนกับช่างตัดสูท เขาต้องวิเคราะห์ดูว่าทีมมีองค์ประกอบการเล่นยังไงแล้วผมว่าแลมพาร์ดคงไม่แบบว่าดื้อดึงจนเกินไปผมว่าเขาคงวิเคราะห์ดูแล้วว่าถ้าดูจากจำนวนนักเตะที่มีอยู่ณตอนนี้และดูจากแท็กติกที่เขาต้องการให้เล่น ผมว่าแลมพาร์ดยินดีนะกับการให้กองเต้เล่นเป็น box to box แล้วก็จอร์จินโญ่เล่นเป็นตัว holding midfield เพราะว่าในแผนของแลมพาร์ดผมว่า pressing หนักกว่ายุคซารี่อีก
อืมอืม
บางทีมิดฟิลด์ตัวที่ยืนบนๆหน่อยเนี่ยมันต้องบีบสูง
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันเหมือนที่โค้ชแอคบอกมัน2มุมถึงแม้เราจะเข้าใจกับแท็กติกที่ซารี่และแลมพาร์ดวางมาแต่ต้องยอมรับครับว่าสถิติต่างๆของกองเต้มัน
อืม
drop ลงครับ
ใช่นะครับทีบูน่าก็หยิบยกเรื่องของสถิติตัวเลขเนี่ยเอามานำเสนอเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าพอปรับบทบาทจากการเล่นมิดฟิลด์ตัวรับมาเล่นเป็น box to box เนี่ยเรื่องราวสถิติต่างๆของกองเต้ลดลงอยู่ที่ตัวเลขประมาณสัก 30%
ใช่ครับ ก็ โดยค่าเฉลี่ยเราจะรู้ว่าตอนเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอ่ะเขาจะตัดเกมเก่ง
อืม
เขาจะตัดบอลเก่งเข้าปะทะเก่งแต่พอเปลี่ยนมาเล่น box to box แน่นอนบทบาทเขาไม่ใช่ตัวต่ำสุดที่ต้องคอยปะทะ บ่อยขนาดนั้นแต่จะต้องมีร่วมของการเล่นเกมรุกมากขึ้น
อืม
ครับ
เรื่องนั้นเพิ่มขึ้นใช่ไหม คือพอไปเล่นเกมรุกมากขึ้นสถิติเกมรุกก็มากขึ้นนะครับเขาบอกอย่างเช่นการจ่าย key pass
อืม
ของกองเต้เนี่ยพอเล่น box to box มากขึ้น
ครับ
แต่การสร้างสรรค์โอกาสทองเนี่ยในยุคซารี่สร้างได้4ครั้ง ยุคแลมพาร์ดทำได้ครั้งเดียวถ้าเปรียบเทียบกับนักเตะที่เล่น
อืม
box to box ด้วยกันแล้วเขามองว่า กองเต้ยังทำจุดนี้ได้ไม่ดีเท่ากับ box to box ด้วยกันที่เล่น
อ
อืม
ที่แบบว่า
ืม
มันเหมือนอารมณ์ว่า
อืมอืมอืม
ที่กองเต้เล่นอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันเล่นแล้วเหมาะสมกับระบบที่มีตอนนี้
อืม
โดยการเอาจอร์จินโญ่ไว้ข้างหลังเพื่อคุมเกมเอากองเต้ไปบดบี้ดี
อืม อืม
แต่แค่ว่ามันไม่ได้ใช้ศักยภาพของกองเต้อย่างสูงสุดอย่างที่ควรจะเป็นกับการเอามาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับ
อืม คือกองเต้เล่นได้ไหมเล่นได้แต่ถ้าถามว่าเอาไปเปรียบเทียบกับ
ได้
box to box ด้วยกันเองกองเต้ดูเป็นรอง
นั่นแหละผมว่าสถิติตรงนี้กับสิ่งที่ตีบูน่ากำลังสื่อก็คือ กองเต้ไม่ได้แบบใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างสูงสุดกับการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
อ
มันเหมือนกับว่าคุณกำลังเอาโล่ไปให้ทหารแนวหน้าแทนที่จะเป็นดาบ
ืม อืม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 
พอเห็นภาพไหม คือถามว่าคุณเอาโล่ไปให้แนวหน้าเขาใช้ต่อสู้ได้ไหมใช้ได้แต่มันไม่มีประสิทธิภาพเท่าเอาดาบไปให้เขาสู้อยู่
ใช่
อื
แล้ว
ไม่ได้ถึงกับแย่อะไรอย่างนั้นเพราะกองเต้เล่นได้ครับยังเห็นอยู่แต่แค่
ม
สิ่งที่ดีที่สุดของกองเต้ไม่ได้นำมาใช้
ซึ่ง
อืม
พอมันเป็นอย่างเงี้ยผมว่าผมก็เข้าใจจากทุกๆมุมจริงๆผมก็เข้าใจทั้งมุมโค้ชที่เขาเลือกแบบนี้แต่ก็จะเข้าใจในมุมที่คนแบบอยากเห็นกองเต้เล่นกลับไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่า
อืม อืม อ่า
อืม
ซึ่งถ้ามองว่าเป็นปัญหาอย่างเงี้ยมองว่ามุมเนี้ยมีโอกาสที่นักเตะเองอยากย้ายหรือสโมสรมองว่าเอ้ยอย่างนั้นก็ขายแล้วไปซื้ออันที่คิดว่าจะทำใช้งานมากกว่าอย่างนี้ไหม
ซึ่ง
อืมมันก็มีมุมที่มองแบบนั้นได้
คือถ้าเกิดมองแบบกว้างๆคนก็อาจจะคิดว่ากองเต้ไม่ได้เล่นตำแหน่งถนัดเลยแบบอยากย้ายไหม คนนอกมองจะมองว่าอย่างนั้นได้แต่ถ้าเกิดใครตามข่าวเชลซีจริงๆตามทุกบทสัมภาษณ์จริงๆกองเต้บอกเลยว่าสมัยเขาอยู่ลีกเอิงเขาก็เคยเล่นตำแหน่งนี้
อืม อ
อืม
เขาเพิ่งมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบตัดเกมเนี่ย
ืม
อ่าอ่า
กับเลสเตอร์
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาก็
อืม
happy ดีกับบทบาทนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของสถิติถามว่ามัน
อ่า
drop ไหมใช่แต่ถ้าเกิดถามว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองเต้รู้สึกแบบไม่มีความสุขไหม
คิดว่าไม่ขนาดนั้น
กองเต้บอกเองว่าเขาไม่ได้แบบต่อต้านอะไรกับแท็กติกนี้เขาโอเคกับืแบบนี้
อ ม ครับส่วนเรื่องราวตำแหน่งนะคนคุมจังหวะที่เชลซีใช้จอร์จินโญ่อยู่ณเวลานี้ทีบูน่าบอกว่าถ้าเราจะไปหวังให้ว่าถ้างั้นก็ลองเล่นสลับกันดูสินะเกมนี้เป็นจอร์จินโญ่พออยากพักจอร์จินโญ่อ่ะก็เป็นเอากองเต้ขยับลงไปเล่นแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าคนที่รอที่จะดันขึ้นมาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว
อืม อืม
แล้วก็ได้รับโอกาสไปบ้างแล้วเนี่ยก็คือบิลลี่กิลมอร์อันนี้เป็นสล็อตที่เข้าขึ้นมาเป็น backup ให้กับจอร์จินโญ่
ใช่ครับคือผมว่าหลักๆเลยเนี่ยมันเห็นภาพชัดว่าแท็กติกของแลมพาร์ดเขาวางไว้แล้วว่า ตัวยืนลึกสุดเนี่ยต้องเป็นคนผ่านบอลดี
คือตัดเกมอย่างเดียวไม่พอ
อืม
เพราะอะไรเพราะช่วงที่ตัวอยู่ครบๆนะไม่เอาแบบปัจจุบันนะช่วงที่แบบตัวอยู่ครบๆจริงๆถ้าวันไหนจอร์จินโญ่ลงไม่ได้อะไรขึ้นมาแลมพาร์ดก็ไม่เคยเอากองเต้ไปยืนเป็นตัวลึกสุดอยู่ดี
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะเอาใครไปเล่นเอาโควาซิชเล่นบ้างหรืออย่างระยะหลังมาเนี่ยช่วงจอร์จินโญ่ติดโทษแบนก็เอาบิลลี่กิลมอร์ไปเล่น
ผมว่าคนเป็นโค้ชเห็นว่ากองเต้จุดเด่นที่พละกำลังจุดเด่นที่การตัดเกมจุดเด่นที่การเข้าปะทะแต่จุดเด่นกองเต้ไม่ได้อยู่ที่การคุมเกม
อืม อืม
ถ้าให้คุมเกมแบบเป็นตัวเดียวที่ห้อยอยู่อะโอเคตัดเกมได้แต่การผ่านบอลอาจจะไม่ไหลลื่น
อืม
มันอาจจะส่งผลต่อทั้งระบบไง
ซึ่งแผนของแลมพาร์ดดูทรงแล้วอ่ะ ผมว่าแลมพาร์ดคงชอบให้มิดฟิลด์ตัวลึกสุดเนี่ยเป็นคนคุมจังหวะเกมจริงๆแหละ
แล้วเจ้าหนูนี่เป็นไงบ้าง
บิลลี่กิลมอร์โอเคเลย
กับบทบาทแบบการคุมเกม
เล่นเป็น holding midfield ใช้ได้ผมว่าอนาคตสัก2-3
อืม
ปีข้างหน้ามีโอกาสขึ้นมาเป็นตัวจริงได้
อืมนะครับอันนี้คือมุมมองที่มีโอกาสย้ายของทริบูน่าที่วิเคราะห์มานะครับหลักๆก็เรื่องของอายุที่เชลซีถ้าอยากจะหวังจะได้เงินก้อนใหญ่อีกสักก้อนหนึ่ง
เออ อ่ะ
นะก็คือต้องขายในช่วงซัมเมอร์นี้เรื่องของอาการบาดเจ็บที่มีรบกวนมากยิ่งขึ้นในช่วงหลังๆเรื่องของตำแหน่งการเล่นที่ดูแล้วว่ามันยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของกองเต้
ผมแถมให้อีกข้อด้วย
แล้วก็อาจจะมีเรื่องตัวแทนด้วย
อ่า
ผมแถมให้อีกข้อหนึ่ง
ครับ
คือผมก็ยังรู้สึกลึกๆว่าเชลซีไม่น่าปล่อยแต่ผมก็มองว่าด้วยวัย 29 ปีแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าคนเรามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนความคิดกันได้นะบางทีอาจจะรู้สึกว่า 29 ปีถ้าเกิดอยากจะไขว่คว้าความสำเร็จระดับยุโรป
ความทะเยอทะยาน
ครั้งสุดท้ายในช่วงแบบช่วงพีคของอาชีพเนี่ยเพราะอยู่กับเชลซีอ่ะโอกาสประสบความสำเร็จที่ผ่านมาคือมันยังอยู่แค่ในลีกในประเทศอยู่
อืม อืมอืมอืม อืม
เพราะว่ากองเต้กับเชลซีแชมป์สูงสุดก็คือพรีเมียร์ลีกหรือถ้าเกิดทั่วยุโรปก็เป็นยูโรป้าแต่ถ้าเกิดเขาคิดไกลถึงขั้นแบบอยากเป็นแชมป์ UCL อย่างนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งปกติกองเต้เป็นคนถ่อมตนแต่ผมว่าของอย่างนี้
มันไม่แน่
มันไม่แน่ไม่นอนอันนี้มันไม่ใช่โลภนะแต่มันเรียกว่าความทะเยอทะยานความท้าทายใหม่ๆ
อืม อืม
ซึ่งผมมองว่าเราก็มองข้ามจุดนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้คือมุมที่มีโอกาสย้ายแต่ทีบูน่าเขาก็ยังมีเหตุผลที่เอามาหักล้างกันนะ
อ่าอ่า อ่ายังไงบ้าง
อยากให้ดูทั้งสองมุมนะครับก่อนอื่นอย่างที่พีเตอร์โบ๊ทบอกไปกองเต้ไม่ใช่คนโลภเรื่องเงินเนี่ยโอ้โหอยู่กับเชลซีเนี่ยสัปดาห์ละเกือบ 300,000 ปอนด์
เป็นสถิติสโมสร
เยอะที่สุดในทีมแล้วดังนั้น ถ้าพูดถึงว่าสโมสรไหนจะเอาเงินมาล่อกองเต้เนี่ยเราดูจากการใช้ชีวิตที่โอ้โหขับมินิคูเปอร์ใช้ชีวิตแบบสมถะ
มือสองเลยนะ
คือเงินเขาซื้อได้มากกว่านั้นแต่เขาก็ซื้อแค่เอาที่พอพอดีพอดี
ใช่ดังนั้นเราตัดปัญหาเรื่องที่ว่าจะมีทีมไหนที่แบบอยากจะทุ่มเงินค่าเหนื่อยเพื่อดึงตัวกองเต้เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยปฏิเสธเปเชมาแล้ว
ใช่ คือผมชอบประโยคที่เขาพูดอารมณ์ประมาณว่า คือคนเราก็จะต้องรู้แบบบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะชีวิตตัวเองต้องไปอยู่ตรงไหนหรือต้องการอะไรแต่เขาบอกแต่พอเขาบอกว่าเหมือนเขาแต่เขากลับรู้อะว่าการเขาอยู่กับเชลซีเขามีความสุขอะ
อืม เดี๋ยวขึ้นภาพนี้มา อืม อืม
ผมว่าคำนี้มันมีความหมายมากเลยว่าเขามีความสุขกับปัจจุบันอะพี่
อืมอืม อืม
เขา
โทษว่าไง
บอกว่าเขารู้สึกดีกับการใช้ชีวิตในลอนดอนด้วย
เออ
ผมว่า มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายคนรักก็องเต้
อืม
ครับ
บุคลิกของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบขี้อาย
อืม
มีความซื่อสัตย์แล้วก็รู้สึกว่าเขาเต็มที่ให้กับสโมสรตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเขาอยู่กับสโมสรไหนอ่ะเขาก็ให้ใจทีมนั้นเต็มร้อย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่คนจะรักก็องเต้ขนาดนี้
นะ
อืม
ดังนั้น ถ้าเรื่องความสุขมีความสุขแน่เรื่องนี้เอามาแย้งได้เลย
ใช่
อืมนะ
ในแง่ของก็องเต้จะ happy ไหมหรือไม่ happy เนี่ยอันนี้มันแย้งได้ว่าเขายังมีความสุขอยู่
ถูกต้อง
อืมครับส่วนอีกหนึ่งข้อเขาบอกว่า ทีมที่ให้ความสนใจนะที่อยู่บนหน้าสื่อที่สื่อพยายามหยิบยกมาเชื่อมโยงกับก็องเต้ว่าทีมนั้นอยากได้ทีมนี้อยากได้ ทุกๆสโมสรเนี่ยมันยังมีข้
สังเกต
อสังเกตอยู่นะครับเกิดเป็นคำถามในใจว่าทีมนั้นเนี่ยเขาอยากจะได้ก็องเต้จริงๆหรือเปล่า
อ่ะอย่างเช่นเรอัลมาดริดก่อน
นะครับ อืม
แม้จะมีข่าวว่าสนใจจริงแล้วสื่อเล่นข่าวบ่อยที่สุดเลยแต่ว่าตามรายงานของบางแหล่งอย่างเช่น go.com ก็บอกว่าก็องเต้มองว่าเรอัลมาดริดก็มีคาเซมิโร่อยู่แล้ว
อืม
แล้วจะเอาเขาไปทำไมในเมื่อก็เล่นตำแหน่งเดียวกันกองกลางตัวรับเหมือนกัน
อืม
รวมไปถึงสื่ออย่างมาก้าก็เคยทำบทวิเคราะห์อาร์สก็เคยทำบทวิเคราะห์ในมุมที่ว่า เรอัลมาดริดไม่ได้อยากจะหาคนไปแทนที่คาเซมิโร่ทันทีไม่ได้หาตัวจริงแทนที่คาเซมิโร่แต่หาตัวแทนระยะยาวมากกว่า
อืม
ซึ่งก็องเต้อายุไม่ได้น้อยแล้ว29
อืม เยอะกว่า
ปีแล้วอ่ะถูกไหม
อืม
เขาอาจจะมองไปที่เอดูอาร์โดคามาวินก้ามากกว่า
ครับ
อืม
ซึ่ง ตรงนี้มาดริดอาจจะดูมีคำถามเลยใช่ไหม
อืมครับของบาร์เซโลนาเนี่ย
อืม เป็นไงบ้าง
เพิ่งจะมามีข่าวในช่วงหลัง
2 วันเนี่ย
แล้วสื่อก็มองว่าอาจจะให้ความสนใจจริงๆอ่ะมันอาจจะมีมุมที่ตามที่ข่าวรายงานไปอาจจะใช้ฟิลิเป้คูตินโญ่ในการต่อรองนะครับในการแลกตัวกับก็องเต้แต่ในมุมมองของสื่อรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยผมมองว่าก็องเต้ไม่ได้เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของบาร์ซ่า
ครับ
อืม
บาร์ซ่ามีภารกิจอื่นที่จำเป็นมากกว่านะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายอันดับ 1 อันดับ 2 อย่างเลาตาโรมาร์ติเนสแล้วก็เนย์มาร์นะผมกำลังจะมองว่าถ้า เอาเงินไปจ่ายก็องเต้หรือใช้คูตี้ไปแลกก็องเต้มันจะไม่ได้เงินค่าตัวที่ได้จากการขายคูตี้มันก็เลยจะทำให้การจะไปบรรลุเป้าหมายในการซื้อเลาตาโร่กับเนย์มาร์โอกาสเกิดขึ้นมันน้อยมากเลย
คือบาร์เซโลนาต้องการก้อนเงิน
อืม
ใช่ต้องการเงินจำนวนใหญ่ถูกต้องถูกต้อง
มากกว่าการแลกตัวมากกว่า ในขณะที่ยูเวนตุสเนี่ยกระแสข่าวที่ผ่านมาเกี่ยวกับตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยเน้นไปที่ปอล ป็อกบา
อืม
ส่วนเปแอสเชก็เหมือนที่บอกไปครับบทสัมภาษณ์ที่ก็องเต้พูดเมื่อสักครู่เขาเป็นการพูดปฏิเสธเปแอสเช
ใช่ ใช่ดังนั้นเมื่อมองคู่ค้าที่จะเข้ามาซื้อ
อืม
ค่อนข้าง ค่อนข้างยังเห็นภาพได้ยากว่าทีมที่นั้นจะเอาไป จริงๆแบบว่าจะเอาไปเป็นแกนจริงไหม
ครับ
อืมอืม
คือมันยังไม่ได้มี ทีมไหนที่แบบว่าโอ้โหขาดตำแหน่งนี้แบบเฮ้ยซัมเมอร์นี้ต้องเอาอะ
เอ้ยต้องเอาให้ได้
ถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าเชลซีน่ากลัวเลย
ใช่
อืม
สมมุติว่าบาร์ซ่าตอนนี้กลางรับไม่มีแล้วหรือว่าขาดกองกลางอ่ะผมว่าน่ากลัวเลยแต่บาร์ซ่าเขายังมีอาตูเมโล
ใช่
มี เดยองระยะยาวที่ใช้แน่นอน
เซคิโอบุสเกตก็ยังอยู่
ใช่
แล้วก็เป็นแบบคือสถานการณ์ของบาร์ซ่าคล้ายๆกับของเชลซีเลยใช้มิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะเป็นตัว
ครับ
holding midfield ตัวต่ำสุดนั่นก็คือหน้าที่ของบุสเกต
อืม
ที่คอยทำตรงจุดนั้นแล้วถ้าเอา
อ่า
กองเต้ไปกองเต้ไม่สามารถทำหน้าที่แทนบุสเกตได้
อืม
มันก็เห็นภาพชัดเจนว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่จะเอาเข้ามาแทนที่เลย
คนละสไตล์กัน
ส่วนยูเว่เนี่ยผมรู้สึกว่าเท่าที่เราตามแหล่งข่าวกันมาเราก็รู้สึกจริงๆว่ายูเว่อะ สนใจบ็อกบามากกว่าจริงๆนะ
อืม
ผมว่าเขาไม่ได้ต้องการมิดฟิลด์ตัวรับอ่ะเขาต้องการคนที่แบบมีความเป็น
อืม
playmaker อยู่ในตัวมีความสร้างสรรค์เกมได้อ่ะ
กับยูเว่นักเตะเชลซีที่มีข่าวจริงๆเป็นแบ็คอย่างนี้มากกว่า
อืม
อืม
พวกเอเมอร์สันพวกอลอนโซแบบนี้มากกว่าแต่กับกองเต้ยากยากอยู่เหมือนกัน
ใช่
อืมนะยากจริงๆนะพอเรามาดูเงื่อนไขต่างๆนานาของทีมที่ต้องการจะได้ตัวหรือว่าทีมที่ตกเป็นข่าวด้วยเนี่ย
ยกเว้นคดีจะต้องพลิกกลับมาที่เปแอสเช ผมว่าเปแอสเชอาจจะต้องการสตาร์อยู่แล้ว
เออ อืม อืมนะครับ
แต่ว่าก็ยากนิดนึง
ยากยากยาก
คือถ้าให้เราวิเคราะห์จากบรรดาทีมดังๆนะ เรอัลมาดริดบาร์เซโลนายูเวนตุสแล้วก็เปแอสเช จริงๆเปแอสเชพวกเขาก็ยังมีอีดิซ่ากานาเก
อืม
เพิ่งซื้อไปด้วย
แล้วเล่นดีด้วยนะ
แต่ว่ากันถึงชื่อเสียงความเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องการสตาร์อะไรพวกนี้ ผมว่าเปแอสเชดูมีความต้องการ มากกว่าทีมอื่นๆนะ
อืม
แม้ว่าพวกเขาจะมีอีดิซ่ากานาเกก็ตาม
อืม
แล้วเปแอสเชก็เป็นทีมจากฝรั่งเศส
อืม
ก็เป็นบ้านเกิดของเอ็นโกโลกองเต้จุดนี้ก็เป็นจุดที่พอคิดได้เหมือนกัน
อ่า
พอคิดได้เหมือนกันมองข้ามไม่ได้
อืม ครับอย่างเรอัลมาดริดอ่ะก็เป็นเซนดีซีดาน
อืม
ฝรั่งเศสเหมือนกันในขณะที่บาร์เซโลนาผู้อำนวยการกีฬาเป็นเอริกอาบิดาว เขาเรียกว่า French Connection
คือมันแต่ละทีมอ่ะมันจะมีมุมที่
คือ เชื่อมโยงอยู่
ก็มีมุมคลิกแต่ก็มีมุมไม่คลิกเหมือนกันทุกๆทีม
อ่า
แต่
เลย
มีอันนึงที่ผมก็ว่าประมาทไม่ได้ก็คือเรอัลมาดริดนี่แหละ
อืม
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเขากำลังตามหาคาเซมิโร่อะไรต่างๆนานาก็ตามแต่ถ้า แบบซีดานเป็นคนอยากได้เองจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
อืม
คือ แต่อย่างว่าพอเราคุยกันแล้วมันไม่มีอันไหนที่อยากได้100%ขนาดนั้น
แล้วคุณต้องทุ่มเงินแพงนะ
อืม คือมันไม่ใช่ถูกๆไงเนี่ยคือประเด็นดักเลย
ผมจะบอกให้ว่า สื่อมักจะคิดว่าค่าตัวกองเต้มันลดลงมาจาก70จาก90เหลือ72จาก72เหลือ61แต่เจาะประเด็นเราเคยวิเคราะห์กันไปแล้วว่าพวกทีมอย่างแมนซิตี้อย่างเชลซีแมนยูพวกนี้มันไม่ได้โดนผลกระทบทางด้านการเงินเพราะฉะนั้น
อืม ไม่จำเป็นต้องขายราคาถูก
ถ้าคุณอยากจะได้ทีมนักเตะทีมเขาอ่ะ ไม่จำเป็นต้องลดราคานักเตะ
ใช่
ใช่
ถูกไหมครับ
อืม
ผมเลยคิดว่า61ล้านปอนด์น้อยไป
ผมว่าอย่างต่ำถ้าเป็นหลักปอนด์นะก็70
อืม
70-80 ประมาณนี้
80 แถวๆนี้
เพราะว่านักข่าวดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโน
อืม
ของสายอิตาลีเนี่ยเขาบอกเลยว่าค่าตัวเขาโดนถามนะเขาบอกว่าค่าตัวกองเต้น่าจะประมาณ80ล้านยูโร
อ่า
ซึ่งก็สูงกว่าตัวเลขที่เลกิฟอ้างมา
ใช่นะครับทีนี้เอาทั้งหมดทั้งมวลมาชั่งน้ำหนักนะบนตาชั่งเนี่ยทีบูน่าสรุปเลยบอกว่า
ครับ
ถ้าถามถึงโอกาส นะที่ก็องเต้จะอยู่เชลซีต่อเนี่ยมีมากกว่าโอกาสที่โดนขายออกไป
อืม
แต่เขาไม่ปิดโอกาสนะ
ใช่ใช่
ไม่ปิดประตูของการย้ายทีมถ้าเกิดอย่างที่เราพูดคุยกันไปถ้ามีสโมสรใน list เนี้ยแล้วผมเชื่อว่ามันต้องเป็นสโมสรระดับท็อปอะที่สามารถ ทุ่มเงินได้เพราะว่าไม่ใช่แค่ค่าตัว
อืม
ค่าเหนื่อยก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
อือฮึ
300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือคุณจะมาซื้อเขาแล้วให้ค่าเหนื่อยเขาน้อยกว่าที่เขารับอยู่กับเชลซีอ่ะผมว่าเขาก็ไม่โอเคหรอก
อืมถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนโลภก็ตาม
ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าโอกาสอยู่ต่อน่าจะเยอะกว่า
ผมพูดไปในรายการ Half Time ว่าผมให้โอกาสอยู่ต่อ 65% แล้วก็โอกาสย้าย 35 ผมก็ยังยืนยันเปอร์เซ็นต์นั้นนะผมไม่กล้าลงแบบฟันธง
ยังยืนยันเปอร์เซ็นต์นั้นไหม
100% ว่าไม่ย้ายแน่นอนเพราะเหมือนที่ผมบอกไปคือผมยังเชื่อนะว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอไหนยื่นเข้ามา70 80 90 ล้านปอนด์ถ้ายื่นเข้ามา ถ้านักเตะไม่ได้ขอย้ายผมว่าเชลซีไม่ขาย
เชล
อืม
เพราะ
ซีไม่ใช่ทีมขายนักเตะกิน
เชลซีไม่ใช่ทีมที่แบบเห็นเงินเยอะแล้วขายเห็นเงินเยอะแล้วขายส่วนใหญ่สตาร์ดังๆที่เชลซีปล่อยออกไป
อยากไป
มีอยู่2แบบแบบแรกก็คือแบบเอเดนอาซาอันนี้คือขอย้ายเองจริงๆแล้ว
แบบว่าขอผมไปเถอะ
และสโมสรเข้าใจว่าช่วยทีมมานาน
อ่า
อีกแบบนึงคือตำนานที่อยู่มานานๆแต่ว่าอายุมากขึ้นแล้วอยากเป็นตัวจริงแต่สโมสรการันตีให้ไม่ได้
อืม
อย่างเช่นแฟรงค์แลมพาร์ดจอห์นเทอร์รี่
เริ่มแบบอายุเยอะขึ้นเป็นตัวจริงน้อยลงเฮ้ยผมไปผมขอไปลงเล่นที่อื่น
ใช่ ถูกเชลซีส่วนใหญ่เวลาปล่อยจะปล่อยแบบนี้
ต้องมีเหตุและมีผลแต่ไม่ใช่มาขายกินสตาร์ไม่ใช่
ถูกครับ หรือผมย้อนกลับไปไกลหน่อยคนที่แบบขายแล้วเป็นแบบค่าตัวเสรีสโมสรตอนนั้นคืออาร์เยน
อืม
ร็อบเบน
อืม
ขายให้กับเรอัลมาดริดตอนนั้นสโมสรก็ไม่ได้อยากขายแต่ว่ามันมีเหตุผลตรงที่ว่า อาร์เยน ร็อบเบนตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บบ่อย
อ
แล้วมูรินโญ่มองว่ามันใช้ได้ไม่ตลอดทั้งซีซั่น
ืม อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยวิเคราะห์ดูแล้วอ่ะ
เอ้าถ้ามันเป็นมุมบาดเจ็บบ่อยอ่ะ
ไม่มันเป็นมุมบาดเจ็บบ่อยผมว่าร็อบเบนน่ะมันเจ็บบ่อยตั้งแต่ปีแรกที่มาเลยแต่ก็องเต้เพิ่งมาเจ็บบ่อยปีล่าสุดผมก็
อ๋อ
อืม
เลยรู้สึกว่าบางทีปีหน้าเขาอาจจะไม่ได้เจ็บขนาดนี้ก็ได้
ครับหรืออาจจะรอดูก่อนไหมสักครึ่งซีซั่น
ใช่
แล้วตลาดในเดือนมกราคมถ้าเกิดมีเนี่ยก็อาจจะพิจารณาต่อไป
เอางี้ 35% ที่โบ๊ทเผื่อไว้คือเหตุผลอะไร
คือผมบอกไปแล้วว่าไม่น่าขายแต่ 35% ที่ผมบอกเอาไว้คือ
เขาอยากไป
ตัวนักเตะขอย้าย
ความทะเยอทะยาน
นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้
อืม
ถ้า นักเตะไม่ได้อยากย้ายผมว่าต่อให้ยื่นมา100 ล้านเชลซีก็ไม่ขายเหมือนที่ผมบอกเชลซีไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินไม่จำเป็นต้องไปปล่อยนักเตะอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นอยู่ที่ความตั้งใจของก็องเต้แล้วล่ะ
ถ้าก็องเต้อยากย้ายขึ้นมาแล้วขอจริงๆอ่ะผมว่า50สโมสรก็ยอม
อืม
เพราะว่าสโมสรไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
ผมว่า
เห็นภาพ
ไม่ ถ้าปล่อยก็คงไม่ปล่อยแพงมากเกินจนเกินไปด้วยเพราะว่าก็องเต้มาอยู่กับเชลซีก็ช่วยสโมสรเยอะแยะมากมายอยู่ที่
และพฤติกรรมดีด้วย
พฤติกรรมดีมาตลอดไม่เคยสร้างเรื่องเสียหายไม่เคยทำอะไรและภาพลักษณ์ดูดีภาพลักษณ์ดีเพื่อนร่วมทีมฝรั่งเศสก็รัก
อืม ดี
ครับ
อืม
ถูกไหมครับผมก็เลยคิดว่าถ้าใจเขาไม่ได้อยากย้ายไม่ว่าเงินเท่าไหร่เชลซีก็ไม่ปล่อย
อ่าอ่า
อืม
อ่า
แต่ถ้าใจอยากไปผมว่าเชลซีก็เข้าใจเหมือนกัน
อืมนะครับติดตามดูครับเรื่องราวของเอ็นโกโล ก็องเต้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ เรา happy ในการพูดถึงเขานะเพราะว่าเราดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำมาตลอดนะครับเราได้เห็นมุมดีๆของเขาอะแทบจะไม่มีมุมเสียๆเลยนะดังนั้นก็เดี๋ยวติดตามดูต่อว่าจุดหมายปลายทางต่อไปจะย้ายทีมหรือเปล่าหรือจะยังคงอยู่กับเชลซีต่อ
ครับ ผมให้ข้อเสียให้เรื่องหนึ่ง
ว่า
เขาชอบโดนแซวมาซ้อมสาย
<laughs> ก็รถเขาช้าไงคุณ
<laughs> ชอบโดนแซว
นะครับโอเคนี่เป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นวันนี้นะครับฝากรับชม2ช่องทางครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe กับช่องของ Siamsport ด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ